ว่าเรื่องที่พีคที่สุดนะเคยโดนเอารูปตัวเองอะเอาไปเป็น ad ขายคอนแทคเลนส์ยี่ห้อหนึ่งแล้วแบบทุกคนนะแคปรูปมาให้ดูกันเยอะมากๆเลยตอนนั้นคือตกใจมากว่าแบบ นั่นมันรูปฉันนี่ ถ้าจะเอารูปไปใช้ก็คุยกันก่อนได้นะคะทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับลิสกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของลิสกันนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะลิสก็จะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยชอบถามลิสกันเข้ามาเวลาลิสลงรูปใน Instagram หรือว่าลิสลงรูปใน Facebook ส่วนตัวนะคะว่าลิสนะคะใช้ contact lens ของอะไรนะคะ มันค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่า common comment นะคะที่ลิสจะได้รับนะคะว่าลิสลงรูปใหม่ๆนะคะ แล้วลิสต้องบอกก่อนว่าลิสนะคะเพิ่งเข้ามาในวงการของ contact lens นะคะได้ประมาณสองปีจิตๆนะคะ ตั้งแต่ลิสเนี่ยเออเริ่มแบบเข้าวงการคอสเพลย์หรืออะไรพวกนี้นะคะเนี่ยเป็นคนค่าสายตาศูนย์ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่คอนแทคเลนส์ของลิสเนี่ยก็คือใส่เพื่อแฟชั่นอย่างเดียวเท่านั้นนะ แต่ลิสต้องการที่จะใส่เนี่ยให้ตัวเองอะ่ะเออดูตาดูละมุนมากขึ้นเวลาถ่ายรูปนะคะ อยากให้ตามันดูแบบโตขึ้นเพราะปกติเป็นคนตาโตมากแล้วแบบเวลาที่ถ่ายรูปอย่างเงี้ยเออบางครั้งอะด้วยความที่แบบไอ้สีตาของเราอะมันเล็กใช่ปะเล็กกว่าลูกตาขาวของเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วอะบางครั้งเนี่ยตาลอยนะคะทุกคนคือมันเหมือนกับว่าแบบตาลอยตลอดเวลามันมันมันก็ดูไม่ค่อยน่ารักใช่ไหมล่ะแล้วหลังจากที่เข้าวงการคอสนะคะก็เริ่มไปถ่าย portrait มากยิ่งขึ้นนะคะก็คือรับ job เป็นแบบถ่ายงานไปเรื่อยๆถ้าสำหรับใครนะคะที่เพิ่งกดเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะในช่องของ Liz เนี่ยก็รบกวนนะคะช่วยกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กับ Liz ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Liz ด้วยนะคะคือต้องบอกก่อนว่า contact lens อะมันมีหลายประเภทมากก็คือ contact lens ที่เป็นแบบว่ารายวันรายเดือนแล้วก็รายปีนะคะจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วเนี่ยลิสค่อนข้างจะชอบ คอนแทคเลนส์รายวันมากกว่านะคะเพราะว่าคอนแทคเลนส์รายวันเนี่ยค่าอมน้ำมันเยอะนะคะแล้วก็เราใช้แล้วทิ้งถูกปะไอ้พวกแบคทีเรียหรือว่าแบบอะไรต่างๆอ่ะมันก็ไม่ได้แบบอยู่ในลูกตาของเรานานเกินไปบางทีเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราล้างสะอาดหรือเปล่านะคะแล้วก็อันดับที่สองเลยเนี่ยก็คือเป็นคอนแทคเลนส์รายเดือนนะคะซึ่งคอนแทคเลนส์รายเดือนเนี่ยในประเทศไทยก็คือมีหลายเจ้ามีหลายยี่ห้อมากบางเจ้าก็มาเป็นแบบว่าเออแบบเป็นกระปุกเล็กๆนะคะบางเจ้าก็มาเป็นแบบที่มันเป็นแบบฉีกๆแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วไอ้รายเดือนพวกเนี้ยหลายๆคนน่ะเออชอบบอกว่าเอ้ยรายเดือนเนี่ยก็คือใส่แล้วแบบใส่ได้หนึ่งเดือนใช่ไหมคะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คือลิสแนะนำอะรายเดือนอะลิสก็รู้สึกว่าเออการใส่แบบ หนึ่งเดือนแบบเต็มๆแบบเต็มพิกัดเลยแบบสามสิบ สามสิบเอ็ดวันอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อย safe กับลูกตาเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเขาจะบอกว่าเป็นรายเดือนก็จริงเนี่ยแต่ลิสก็ยังแบบ encourage ให้เพื่อนๆอะใส่คอนแทคเลนส์รายเดือนอะแค่ประมาณแค่แบบว่าเออแบบ สองสัปดาห์ก็พอแล้วอะเพราะว่าแบบเออเราก็ไม่รู้ว่าเราจะล้างมันสะอาดหรือเปล่าถูกต้องไหมคะ แล้วก็อีกอันนึงเลยเนี่ยที่เป็นคอนแทคเลนส์ที่ลิศใช้บ่อยมากๆตอนคอสเพลย์นะคะ หรือว่าแบบเออต้องการลายหายากๆเนี่ยก็จะเป็นพวกคอนแทคเลนส์แบบรายปีนะคะ ไอ้พวกรายปีพวกเนี้ยมันจะเป็นแบบคอนแทคเลนส์ของจีนนะคะ แล้วปกติแล้วเนี่ยเออไอ้คอนแทคเลนส์รายปีอะค่อนข้างที่จะไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อยเหมาะในการใส่ในชีวิตประจำวันนะคะ เหมาะกับการที่เราจะเอาไว้ถ่ายรูป หรือว่าออกงานอีเวนต์ต่างๆเท่านั้นนะ ทำไมถึงพูดแบบนั้นทุกคน ก็คืออันเนี้ยเรามาเข้าเรื่อง topic แรกกันดีกว่า ก็คือคอนแทคเลนส์อันไหนเนี่ยที่เราใส่แล้วเรารู้สึกว่าตาเราไม่ระคายเคืองนะคะ ไอ้การที่เราอ่ะจะเลือกคอนแทคเลนส์สักอย่างนึงอ่ะ อันดับแรกที่ลิจะเลือกเลยก็คือหนึ่งนะคะ ค่าอมน้ำค่ะทุกคน คือคอนแทคเลนส์เนี่ยที่มันมีค่าอมน้ำเยอะนะคะทุกคน คือใส่แล้วเนี่ยตาเราอ่ะมันจะไม่แห้ง แต่ว่าเวลาที่แบบว่าเออถ้าสมมติอะเรียงลำดับนะคะ ค่าอมน้ำเนี่ยจากที่ลิประสบการณ์ที่ลิเจอนะ ค่าอมน้ำของคอนแทคเลนส์รายวันอะมันจะเยอะมากๆทุกคน ก็คือใส่แล้วเราจะรู้สึกแบบไม่ระคายเคืองตานะคะ ใส่ได้ตลอด แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเปรียบเทียบกับคอนแทคเลนส์รายปีนะคะ ค่าอมน้ำมันต่ำมากๆทุกคน คือใส่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะระคายเคืองตานะคะ เวลาที่ใส่เนี่ยก็คือใส่แค่เฉพาะถ่ายรูปแล้วก็ถอดนะคะ คือถึงเขาจะบอกว่าเป็นรายปีก็จริงเนี่ย แต่ลิสก็ไม่แนะนำให้ทุกคนใส่ถึงปีนะคะ แบบว่าใส่เก็บไว้เขียนวันที่ว่าเออสองพันยี่สิบนะ เออหมดอายุสองพันยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่แนะนำเลยนะคะทุกคน เพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ย พวกค่าโปรตรงโปรตีนต่างๆ พวกเนี้ย เออเราใช้แบบ ที่ล้างคอนแทคหรือว่าธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย มันยังไงมันก็แบบไม่ได้สะอาดหมดจดทุกคน แล้วแบบเคยเริ่มแบบใส่ๆถอดๆอะปีนึงอะทุกคนแบบมันมันไม่คุ้มเสี่ยงทุกคน ถ้าแบบรายปีอะลิสก็แนะนำว่าเออแบบใส่แค่ประมาณ สองสาม เดือน แต่คือก็ไม่ได้ใส่แบบทุกๆวันนะ คือใส่แบบเออโอกาสสำคัญแบบอยากได้แบบตาปั๊วๆลายปั๊วๆอย่างเงี้ย เออก็ใส่ได้อะไรเงี้ย สำหรับลิสนะรายปีอะลิสไม่เคยใส่มันเกินแบบสี่ครั้งเลยอะทุกคน คือพอแบบใส่เออ week นี้ใส่นี้อ่ะเก็บไว้แล้วพอจะมาใช้ก็เอามาล้างอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วพอใส่กลับเข้าไปใหม่คือพอเราเริ่มใช้จำนวนครั้งมากๆขึ้นของคอนแทคเลนส์รายปีอะทุกคนมันจะเริ่มเคืองตาขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็อยากให้จะก็อยากให้ทุกคนอะระวังเอาไว้นิดนึงนะคะ อ่ะทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องลายคอนแทคเลนส์นะคะ ลิสเลือกยังไง แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยลิสใช้คอนแทคเลนส์ของอะไรรุ่นอะไรนะคะ ก็ ช่วงนี้ลิสค่อนข้างที่จะ in love กับคอนแทคเลนส์นะคะของรุ่นนี้เลย คือจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นเลนส์รายเดือนนะคะทุกคน เพราะว่าในไทยอะเลนส์รายวันอะถึงลิสจะบอกว่าเออแบบเลนส์รายวันนะค่าอมน้ำมันจะสูงใช่ไหมคะ แต่เพราะว่ามันเป็นเลนส์รายวันทุกคนราคามันค่อนข้างที่สูง เออบางทีเนี่ยลิสก็รู้สึกว่าเออแบบ รายเดือนดีกว่าเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยพอด้วยความที่เราทำ YouTube อะเนาะเราจะแบบใส่เลนส์รายวันแบบโอ้โหแบบเราอะวันหนึ่งอะเราอัดวิดีโออะได้ไม่ถึงแบบสองคลิปหรอกเอาจริงหนึ่งคลิปก็เต็มกลืนแล้วแหละใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นน่ะลิสก็เลยเลือกใส่เป็นรายเดือนนะคะแล้วก็ล้างทำความสะอาดเอานะคะแล้วทีเนี้ยคอนแทคเลนส์ที่ลิสใส่ตอนเนี้ยที่ลิสค่อนข้างที่จะ in love นะคะจะเป็นตัวของ Neo Cosmo นั่นเองค่ะทุกคนจะบอกว่าคอนแทคเลนส์ยี่ห้อนี้นะคะทุกคนมันจะเป็นคอนแทคเลนส์รายเดือนนะคะซึ่งเวลามันมาเนี่ยมันจะมาแบบกล่องๆแล้วแบบ แบบฉีกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะซึ่งคอนแทคเลนส์อันนี้นะคะก็จะเป็นคอนแทคเลนส์ที่ผลิตที่เขาบอกว่าผลิตที่เกาหลีนะคะเลนส์ค่อนข้างนุ่มแล้วก็สบายตานะคะแล้วก็มีความแบบ นัวเบาๆนะคะ อันนี้คือลิดาซื้อสีอารมณ์แบบสีเทาๆมานะ ก็สำหรับตัว Neo Cosmo นะคะ ตัวเนี้ยลิสก็ได้สั่งมาจาก Shopee นะคะ ก็จะบอกว่า first impression ของ Neo Cosmo อ่ะค่อนข้างที่จะแตกต่างกับยี่ห้ออื่นที่เป็นรายเดือนนะ คือมันค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็สบายตานะคะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยสีมันค่อนข้างที่จะนัวมากๆทุกคนทุกคนดูสิ เดี๋ยวลิจะขึ้นรุ่นสีเอาไว้แถวๆนี้นะคะทุกคน จะบอกว่าตัวเนี้ยใส่แล้วไม่ระคายตาเลย แล้วก็รู้สึกว่าเออแบบ คือลิมีปัญหานิดนึงเวลาเขาใส่คอนแทคเลนส์ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมก็คือเวลาเราใส่คอนแทคเลนส์อะมันด้วยความที่แบบลิสเป็นคนที่แบบว่าไอตัวรูม่านตาค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใส่คอนแทคเลนส์ที่แบบมันลายเยอะๆอะเออบางทีอะไอลายคอนแทคเลนส์อะ ไอ้ลายที่มันปริ้นของคอนแทคเลนส์อะมันจะเข้าตาแล้วแบบมันเหมือนจะมีฝ้าตลอดเวลาอะไรพวกเนี้ยแล้วแบบมันปวดตามากทุกคนถึงแม้ว่าลิสจะแบบค่าสายตาศูนย์ศูนย์ก็จริงอะแต่ว่าใส่แล้วอะมันไม่มีความสุขเลยเว้ยมันรู้สึกว่าแบบเหมือนคนแบบมีอะไรเข้าตาตลอดเวลาแล้วมันมันไม่ happy นะคะลิสเจอแบบอย่างนั้นอะหลายหลายครั้งมากๆส่วนใหญ่แล้วอะลิสจะเจอกับคอนแทคเลนส์นะคะที่ค่อนข้างที่จะแบบ ลายอะเขาบอกว่าแบบโอ้โหลายแบบใส่แล้วแบบเหมือนตาจริง realistic สายฝอแบบใส่แล้วฝอจัดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเออไอพวกเนี้ยคือลิจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะทุกคนลิก็ต้องบอกไว้ก่อนหรือแม้กระทั่งคอนแทคเลนส์คอสเพลย์ที่ลิใส่อะดูความเป็นการ์ตูนที่สุดนะคะอันนั้นน่ะว่าลิสไปงานคอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้จะเป็นรายปีก็จริงนะคะลิใส่ครั้งเดียวลิสก็ทิ้งเลยค่ะเพราะว่าไม่ไหวจริงปวดตานะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ใส่สีนั้นอีกเร็วๆนี้เมื่อไหร่นะคะทุกคนแล้วก็คอนแทคเลนส์นะคะที่ลิใส่เนี่ยเออมันก็จะแบบ หลักๆเลยที่ลิใส่อยู่ตอนนี้ลิก็ชอบมากๆนะคะก็จะเป็นพวกของ Neo Cosmo ตัวนี้นะคะแล้วก็จะเป็นพวกเออ Kitty Kawaii หรือว่าแบบพวก Dream Color One พวกนี้นะคะเออจะบอกว่า Kitty Kawaii อ่ะก็เป็นเลนส์ของคนไทยนะคะที่ทำลายออกมาแบบเป็นเป็น dupe ของแบรนด์เกาหลีแพงๆหลายๆแบรนด์เลยแต่ว่าถามว่ามันแบบมัน dupe ขนาดที่ว่าเป็นตัวตัวแทนได้ไหมบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะแล้วก็เลนส์เนี่ยมันก็ไม่ได้นิ่มเท่ากับฝั่งของเกาหลีจริงๆในความรู้สึกลิสนะลิสรู้สึกว่าแบบเลนส์ของญี่ปุ่นของเกาหลีเนี่ยจะบอกว่าถึงราคามันจะสูงอะทุกคนแต่ว่าลายมันนัวแล้วมันก็ใส่แล้วก็นิ่มสบายตานะคะและทุกๆครั้งที่ลิสเลือกคอนแทคเลนส์เนี่ย ลิสจะเลือกนะคะลายที่มันค่อนข้างจะแบบว่าเออไม่กินตัวรูม่านตาของลิสมากจนเกินไปนะคะ เพราะไม่งั้นลิสจะมองไม่เห็นลิสจะเน้นแบบการเลือกคอนแทคเลนส์ที่มันค่อนข้างที่จะนัวตรงขอบขอบพวกนี้ค่ะเออมันทำให้ดูตาหวานขึ้นแล้วก็เออมันรู้สึกว่าแบบ มัน มันสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันมากกว่าลายที่แบบโหแบบปึ๊บตุบตับอะไรอย่างเงี้ยลิซ่าก็เคยใส่คอนแทคเลนส์ที่แบบแม่งแบบฝอสุดๆไปเลยนะ แต่ว่าเออมันใช้ในชีวิตประจำวันค่อนข้างยากแล้วเวลาเราใส่คอนแทคเลนส์สีอ่อนๆหรือว่าแบบฝอมากๆเงี้ยคือเราอะจะเป็นต้องแต่งตาเข้มนะคะทุกคนอย่างเช่นแบบลิซใส่สีเทาใช่ไหมเออลิซก็จะเป็นต้องแต่งตาให้แม่งแบบว่า เยอะมากๆกรีดตาให้มันยาวๆนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็น way ของลิสสักเท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเออลิสก็แบบกลับมา back to basic นิดนึงก็คือเลือกสีโทนที่มัน safe safe นะคะ อย่างเช่นแบบสีน้ำตาลหรือว่าแบบเออสีแบบเทาๆตัดขอบแบบให้มันฟุ้งๆแบบนี้นะคะ คือสำหรับลิสแล้วอะลิสชอบคอนแทคเลนส์ของฝั่งเกาหลีนะคะ แล้วก็ฝั่งของญี่ปุ่น จะบอกว่าของญี่ปุ่นอะค่อนข้างที่จะสบายตามากทุกคน คือแบบว่ามันให้ความนัวละมุนเหมือนแบบนางแบบญี่ปุ่นแบบคาวาอี้แบบลุคใสๆอะไรพวกนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าสมมติชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับลิสด้วยนะคะ แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้อีกนะคะทุกคน เพราะว่าลิสลงคลิปทุกสัปดาห์จริงๆค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ ก็คือลิสลิสแล้วก็ลิสนั่นเองค่ะทุกคน คิดคอนเทนต์แล้วก็ตัดต่อแล้วก็ทำทุกอย่างหมดเลยคนเดียวค่ะ marketing ก็ด้วยนะคะ โอเคค่ะ โอเค ถ้าสมมติว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถ leave comment เอาไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้อย่างที่ลิสบอกไปเมื่อกี้นี้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ bye bye สวัสดีค่ะ รูปตัวเองอะเอาไปเป็น ad ขายคอนแทคเลนส์ยี่ห้อหนึ่งด้วยค่ะทุกคน คือตอนนั้นคือช็อกมาก แล้วแบบทุกคนนะแคปรูปมาให้ดูกันเยอะมากๆเลย ตอนนั้นคือตกใจมากว่าแบบ นั่นมันรูปฉันนี่อะไรอย่างเงี้ย เออ เพื่อนก็ถามว่าเฮ้ยแกไปเป็นนางแบบให้ยี่ห้อนี้หรอเขาจะปอนแกเท่าไหร่ เขาไม่ได้จ่ายฉันเลยแก ฉันแบบฉันงงมาก อะไรเนี่ย ให้เครดิตกันนิดนึงนะคะทุกคน ถ้าใครจะเอารูปไปใช้ก็ทักมาหลังไมค์ก่อนนะคะ โอเคไหม